สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆค่ะอีกรูปแบบหนึ่งนะคะดอกกุหลาบเลื้อยนะคะสวยๆเลยนะนี่นะคะ ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์2ขนาดความยาว45เซนติเมตรค่ะจำนวน4เส้น และริบบิ้นเบอร์2ค่ะขนาดความยาว30เซนติเมตรค่ะ2สีสีละ8เส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะเริ่มจากริบบิ้นความยาว45เซนติเมตรนะ เราจะพับเข้ามาค่ะให้เหลื่อมกันประมาณ3เซนติเมตรแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนค่ะ เส้นที่1ค่ะจับมานะเส้นที่2สวมมาในเส้นที่1เส้นที่3สวมมาในเส้นที่2เส้นที่4ค่ะสอดมาในรูที่1ค่ะ อ้าออกค่ะรวบเส้นที่3ขึ้นมา นี่นะคะดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่1พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่2ค่ะพับเฉียงลงมา เส้นที่3พับเฉียงลงมาค่ะ เส้นที่4พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะจับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ8เส้นแบบนี้นะ เอาเส้นที่1ค่ะจับขึ้นมา เส้นที่2ทับเส้นที่1เส้นที่3ทับเส้นที่2เส้นที่4ทับเส้นที่3ค่ะ นี่นะคะเราจะได้ริบบิ้นนะคะ4เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะเอามือช้อนที่ฐานไว้ค่ะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ4เส้นด้านบนไว้ ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะเอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะเอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะนี่นะเราจะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายแบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะสอดเข้าไปในรูที่1เส้นถัดมาสอดรูที่1ทะลุรูที่2เส้นสุดท้ายค่ะสอดรูที่1ค่ะทะลุรูที่3ไป นี่นะคะรวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ นี่นะคะ นะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะดึงเข้ามาแบบนี้ จับริบบิ้นขึ้นมา1เส้นค่ะนับ1 2 3 4นะคะพาดข้าม4เส้นนะคะ จับพาดข้าม4เส้นมา พาดข้าม4เส้นค่ะ นะคะพาดข้าม4เส้นมา นี่ค่ะเราจะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายนะคะเส้นนี้นะจับพาดมาค่ะสอดเข้าไปในรูที่1เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่2เส้นถัดมา สอดรูที่1ทะลุรูที่3เส้นสุดท้ายค่ะจับพาดมาค่ะสอดรูที่1ทะลุรูที่4นะคะ แบบนี้นะแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย นะคะ นะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะใส่เหรียญทีหลังได้นะคะเสร็จแล้วเราก็สอดลอด3เส้นไป ค่ะสอดลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว30เซนติเมตรค่ะ2สีสีละ8เส้นค่ะที่เราเตรียมไว้นี่นะ เราก็จับมันนะคะเอาสีขาวไว้ด้านล่างนะสีแดงไว้ด้านบนจับปลายริบบิ้นให้เสมอกันค่ะ แล้วเราก็สอดเข้าไป แบบนี้นะคะสอดเข้าไปให้สุดเลย นี่นะคะ นะพอได้แบบนี้นะคะเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ จับริบบิ้นมาค่ะพับมาด้านหลังนะคะ แล้วก็พับมาด้านหลังค่ะนับ1นับ2นะคะ สอดรูที่2นะ นะคะ นะ พับมาด้านหลัง แล้วก็พับมาด้านหลังค่ะสอดรูถัดมาค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะพอเราสอดเสร็จแล้วเราก็ทำเส้นสีแดงต่อนะคะจับขึ้นด้านบนนะพับลงมาแบบนี้ค่ะ นะคะสอดลงรูนี้ นะคะ ดึงลงมาพับแบบนี้ นะคะ นะคะ ได้แบบนี้นะคะพอเราได้แบบนี้นะ ทำเส้นสีแดงนะคะจับขึ้นด้านบนแบบนี้ค่ะ พับเป็นมุมแบบนี้นะคะปล่อยลงมา บิดมาด้านนี้ค่ะบิดมาแบบนี้นะ พับลงมาด้านนี้ข้ามหนึ่งเส้นนี้ค่ะมาสอดตรงนี้ นี่ค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะสอดลงนะสอดลงกลีบที่1นะคะนี่นะกลีบแรกนะ นี่ค่ะเราก็จะได้กลีบแบบนี้ นะคะ พอสอดเสร็จแล้วนะคะเราจะได้แบบนี้นะ คะพอเสร็จแล้วเราก็ทำเส้นสีขาวนะพับขึ้นด้านบนค่ะพับลงมาด้านล่างนะคะสอดหน้ากลีบนะคะ ทะลุลงด้านล่าง แบบนี้ ถ้าขาดก็ตัดก่อนนะคะตัดออกก่อน นี่นะคะเราก็จะได้กลีบแบบนี้ พับขึ้นด้านบนค่ะพับลงมานะคะสอดหน้ากลีบแรกนะคะสอดหน้ากลีบนะคะแล้วก็ทะลุลงด้านล่าง ตรงนี้ นี่ค่ะดึงลงมาแบบนี้ นี่นะคะพอเราสอดเสร็จแล้วแบบนี้นะเราจะดูปลายริบบิ้นนะคะเราจะตัดปลายริบบิ้นก่อนนะ ปลายริบบิ้นให้เสมอกันนะคะ นะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วก็พับสอดขึ้นด้านบน นะคะ นี่ค่ะ พอเราสอดเสร็จแล้วนะคะแล้วก็เปิดเส้นออกมา จับพับมาค่ะ พับมาด้านหลังแบบนี้ นะคะ พับลงมาค่ะบิดเป็นกรวยแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ดันลงมาแบบนี้ค่ะ นะคะ นี่ค่ะ นะคะก็จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นนะคะให้เหลือ 2.5 ถึง 3 เซนติเมตรนะ เราจะตัดออกนะคะ นะคะ เสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบนนี่ค่ะพับสอดเข้าไปเก็บแบบนี้ พับสอดไปนะคะไม่หลุดนะแบบนี้เนี่ยค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกกุหลาบเลื้อยนะคะสวยๆของเราค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ